รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับดิฉันโสนาเข็มแดงกับรายการภาษาพาไปค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร onlive dot r m u t p dot a c dot t h คุณผู้ฟังยังสามารถรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีได้ทางช่อง YouTube และ Facebook Page RMUTP Live ค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องของการไปเที่ยวแบบต่างๆนะคะ ใกล้จะสิ้นปีคุณผู้ฟังอาจจะกำลังตัดสินใจว่าเราจะไปท่องเที่ยวในวันหยุดกันแบบไหนนะคะ วันนี้ก็เลยนำเอาการท่องเที่ยวแบบต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษมาฝากกัน ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อใกล้จะมีวันหยุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดปลายปีหรือว่าวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีวันหยุดช่วงคริสต์มาสด้วยเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มที่จะวางแผนการไปท่องเที่ยวค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องของ different types of travel ไปเที่ยวแบบไหนกันดีนะคะ นำเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่บอกชนิดของการท่องเที่ยวหรือว่าประเภทการท่องเที่ยวต่างๆ ที่ชาวตะวันตกเขาชอบทำมาพูดคุยกันนะคะ เผื่อจะเป็นแนวคิดหรือว่าเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังวางแผนการท่องเที่ยวค่ะ การเดินทางไปในที่ต่างๆเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังที่เลี่ยงไม่ได้คือการไปศึกษาดูงานสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังทำงานอยู่ เพราะว่าทุกวันของเราก็คือวันทำงานนะคะ แม้แต่เสาร์อาทิตย์บางครั้งก็ยังมีงานเข้ามานะคะ การศึกษาดูงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในบ้านเรามาสักพักแล้วว่าจะคุ้มค่าหรือไม่นะคะ การศึกษาดูงานในภาษาอังกฤษใช้คำว่า study visit คือคำว่า study S T U D Y ที่แปลว่าศึกษา แล้วก็ visit V I S I T ก็คือการไปเยี่ยมชมการไปเที่ยวนะคะ ซึ่ง มีอีกหลายคำค่ะที่จะใช้อธิบายคำว่าศึกษาดูงานได้นะคะ อาจจะเป็นคำพูดรวมๆ คือคำว่า business trip ก็ได้นะคะ business B U S I N E S S แล้วก็ที่แปลว่าธุรกิจนะคะ แล้วก็ trip T R I P ที่แปลว่าการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการเดินทาง หรือว่า ไม่ได้แปลว่าการท่องเที่ยว คือปัญหาน่าจะมาจากคำว่าการท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟัง พอเราพูดคำว่าท่องเที่ยวเนี่ยมันดูเหมือนเป็นความบันเทิงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี่ยงไปใช้คำที่ดูว่าเป็นการไปทำงานนะคะ เป็นการไปเยี่ยมชมศึกษาดูงาน study visit or business trip ก็อาจจะทำให้ดูว่ามีสาระมากขึ้น แต่ว่าก็บางท่านก็อาจมองว่าดี บางท่านก็ว่าไม่ดีนะคะ สิ้นเปลืองงบประมาณ จริงๆแล้วถ้าได้ไปดูได้ไปเห็นสิ่งที่ดีๆเหมาะสมมาปรับใช้เพื่อส่วนรวมก็ดีนะคะ อย่างเช่น ในช่วงนี้จะมีไวรัลอยู่อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ส่งไปตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็คือเรื่องของข่าวที่พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นร้านขายเครื่องดื่มแบบสวนป่านะคะ มีในร้านก็จะมีมุมสวยๆแบบ ให้ถ่ายรูปให้เช็คอินนะคะ ชื่อว่าสวนป่านาโพลจริงๆแล้วชื่อเต็มว่าสวนป่านาบุญนะคะ มีคำว่านาบุญด้วย สวนป่านาบุญนาโพรนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดที่เคยไปก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ว่าดีหรือไม่นะคะ ตัวส่วนตัวดิฉันเองยังไม่เคยไป แต่เห็นไวรัลที่ส่งกันก็อยากจะไปเยี่ยมชมนะคะ เขาบอกว่าในร้านนี้เนี่ยนะคะ จะเมนูทุกอย่างจะไม่มีราคาค่ะ ทุกอย่างฟรีหมดฟรีทุกวัน ฟรีสำหรับทุกคนนะคะ มีเครื่องดื่มประเภทต่างๆ แล้วก็มีขนม มีโรตีด้วยนะคะ โรตีสดๆที่มีคนทำเนี่ยเป็นชาวบ้านจิตอาสาที่มาทำให้จะสั่งโรตีแบบไหนก็ได้สะอาด ใหม่ๆเลยนะคะ ทำไมไม่ต้องจ่ายเงินก็เพราะว่ามีคนจ่ายให้แล้วนะคะ แนวคิดนี้ค่ะคุณผู้ฟังน่าสนใจมากว่าท่านเจ้าอาวาสของวัดจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ ท่านได้แนวคิดหรือว่าได้ไอเดียมาจากวัดไทยในประเทศอินเดีย แน่นอนก็แปลว่าท่านได้ไปศึกษาดูงานมา หรือว่าท่านอาจจะได้ไปแสวงบุญ หรือว่าไปประจำที่วัดในประเทศอินเดียนะคะ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยได้แนวคิดนี้มาใช้ นี่ก็เป็นผลจากการไปศึกษาดูงานนะคะ แล้วอยู่ได้ยังไงคะ วัดนี้ก็คือจะมีกล่องบริจาคนะคะ ว่าถ้าหากว่าวันนี้ท่านทานฟรี แต่ว่าท่านอยากจะบริจาคสมทบให้คนอื่นๆที่มาทีหลังท่านได้ทานฟรีด้วย ท่านก็สามารถบริจาคได้นะคะ มีกล่องวางไว้ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะกองของการทำธุรกิจที่ชาวบ้านก็ได้มีกิจกรรมทำ แล้วก็ไม่มีใครต้องมา ลงทุนหรือว่าสิ้นเปลืองให้เป็นการร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ก็เป็นแนวคิดที่ได้มาจากวัดไทยในประเทศอินเดียนะคะ จริงๆแล้วมันมีธุรกิจประเภทนี้ที่เขาเรียกว่า state enterprise ก็คือเป็นเรื่องของการร่วมแรงร่วมใจ เป็นการไม่ได้หวังผลกำไรมากมายนะคะ ในหลายๆประเทศก็มีการทำธุรกิจประเภทนี้ค่ะ อันนี้เรากำลังพูดถึงการไปเที่ยวอย่างเดียวที่เรียกว่า study visit นะคะ เรายังไม่ได้เริ่มชนิดของการท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่การท่องเที่ยวแบบแรกค่ะ นั่นก็คือ แบบที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า the weekend break the weekend break weekend ก็แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ คือเสาร์อาทิตย์นั่นเอง คุณผู้ฟังก็อาจจะนึกถึงคำศัพท์คำว่า long weekend มีคำว่า long L O N G มาอยู่ข้างหน้าคำว่า weekend นะคะ นี่แปลว่าเป็นวันหยุดยาว วันหยุดยาวแปลว่าอะไร แปลว่านอกจากมีแค่สองวันคือเสาร์อาทิตย์แล้วก็อาจจะมีวันศุกร์หรือว่าวันจันทร์ที่อยู่ข้างหน้ามาพ่วงด้วยนะคะ หรือดีไม่ดีก็อาจจะมีทั้งวันศุกร์แล้วตามด้วยเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ อันนี้ก็จะเป็น long weekend ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามี เบรกแบบนี้เราก็แล้วเราไปท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เราจะเรียกว่า the weekend break คุณผู้ฟังหลายท่านอาจทำแบบนี้อยู่แล้ว เช่นเสาร์อาทิตย์ก็วางแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเภทที่ หลายๆท่านคงจะทำอยู่แล้วนะคะ ทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วพอมาถึงวันที่เป็นวันหยุดเราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่า make the most of short time you have ก็คือใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ เวลาสั้นๆ แค่เสาร์อาทิตย์ก็สามารถไปทริปได้นั่นเองนะคะ ไปท่องไปท่องเที่ยวเดินทางได้นะคะ แบบที่สองค่ะคือ the package holiday package holiday อันนี้ก็มีหลายท่านทำนะคะ ก็คือเมื่อมีวันหยุดอื่นๆ ไม่ใช่แค่ weekend นะคะ ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุด บ้านเราจะมีวันหยุดเยอะนะคะ แต่ละปีก็จะมีทางการประกาศออกมานะคะ ว่าหยุดวันอะไรบ้าง อันนี้คือ holiday เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะเตรียมการไปเที่ยวบอกว่าเป็น package holiday นะคะ ซึ่งอันนี้จะจะคล้ายๆกับ weekend break ก็คือว่าเพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่เป็นวันหยุดที่อาจจะน้อยกว่า คือโอกาสที่เกิดขึ้นอาจจะน้อยกว่า คือเป็น holiday นะคะ อย่างเช่นวันเข้าพรรษาออกพรรษารวมกันนะคะ แล้วก็อาจจะรวมมีวันหยุดพิเศษเพิ่มปนเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าโดยทั่วไปอะ package holiday เนี่ยเราจะซื้อทัวร์นะคะ เป็น travel agent นะคะเขาบอกว่า your travel agent will make sure that everything is arranged ก็คือเราแค่ซื้อ package ทัวร์นั่นเองนะคะคำว่า package P A C K A G E package ก็คือทำไว้เป็นแพ็คๆเป็นชุดให้เราหมดแล้วนะคะ รวมตั๋วเครื่องบินไปกลับที่พักอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว เราก็แค่แพ็คกระเป๋าแล้วเราก็ไปได้เลยนะคะ package holiday ซึ่งก็อันนี้ก็แน่นอนก็ค่าใช้จ่ายก็แถมจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ฟัง package holiday เนี่ยเราสามารถกำหนด budget หรือว่างบประมาณได้เลยนะ เป็นการซื้อทัวร์ที่เขาจัดไว้ให้แล้ว อาจจะมีเตรียมค่าใช้จ่ายพิเศษนิดหน่อยในกรณีที่เราจะ ซื้อของที่นอกเหนือไปจากรายการที่ทางบริษัททัวร์ได้จัดไว้ให้นะคะ แบบที่สามค่ะ The Group Tour The Group Tour ก็คือตามชื่อเราก็พูดกันว่า Group Tour อันนี้ก็คือ อันนี้เราก็จัดอีเวนต์ขึ้นมาเองนะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็น Group Tour ของเพื่อนสมัยเรียนนะคะ อาจจะอยากจะไป สังสรรค์ปาร์ตี้กันนะคะ ก็จัดทัวร์ขึ้นมาโดยเฉพาะ The Group Tour เนี่ยจะต่างกับ Package Holiday ตรงไหน ตรงที่ว่า Package Holiday เนี่ยเราไปซื้อ แพ็กเกจที่เขามีอยู่แล้วนะคะ ไปร่วมกับคนอื่น ไปร่วมกับนักท่องเที่ยวอื่นๆ ที่เขาซื้อแพ็กเกจเหมือนกัน แต่ว่า The Group Tour เนี่ยเราจัดเองเลยค่ะ เช่นอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยม ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมเกษียณ เกษียณร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็มารวมตัวกัน แล้วเราก็ จัดการที่จะหา วิธีการเดินทาง หรือว่าเราอาจจะเช่ารถบัส หรือว่าจะเป็นแวน เป็นรถตู้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ฟัง แล้วเราก็วางแผนว่าเออกรุ๊ปทัวร์ของเราจะไปเที่ยวที่ไหน อย่างเช่นถ้าเป็น กลุ่ม eighty year old eighty years old up แปดสิบ ปีขึ้นไปก็อาจจะไปเที่ยว วัดนะทำบุญเก้าวัดเป็นต้นนะคะ แต่ว่าเราจัดกันเองว่าเราอยากไปวัดไหนนะคะ เช่นเขาบอกว่า visit historical monuments and everything คืออาจจะไปดูสถานที่ทางประวัติศาสตร์ หรือว่าไปเที่ยวทะเล หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จัดเอง อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ ก็คือรวมตัวกัน หารกันในทุกอย่าง แล้วก็ช่วยกันคิดว่าเราอยากจะไปไหน แล้วเราก็หายานพาหนะที่เหมาะสมนะคะ เป็นสำหรับกรุ๊ปทัวร์ของเรา แล้วก็กำหนดวันได้เองนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเพื่อนร่วมเรียนอ่ะสอบปลายภาคเสร็จเย่ไปกันเลยนะคะ ก็คือ จัดเป็นกลุ่มไป แบบที่สี่ค่ะ ก็คือเขาเรียกว่า caravan or อาร์ วี road trip เป็น caravan หรือว่าเป็นเป็นคาราวานนะ ภาษาไทยเรียกคาราวานนะคะ ก็คือเป็นขบเป็นขบวนรถที่เราจัดเที่ยวกันไปเป็นเองนะคะ เป็น road trip R O A D road ที่แปลว่าถนน แล้วก็ trip ก็คือการเดินทาง เป็นการท่องเที่ยวที่ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ที่บอกว่าที่ไหนมีทางเราก็จะไปที่นั่นนะคะ ก็คืออาจจะไม่ถึงกับ plan การท่องเที่ยวให้ชัดเจนนักนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามีรถแวนหรือว่ารถ อาร์ วี นะคะ คือเราสามารถพักผ่อนนอนหลับสลับกันขับ บนนั้นจะมีห้องน้ำ จะมีของใช้ จะมีห้องครัว เป็นรถ อาร์ วี ในเมืองไทยเราก็เริ่มเห็นบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีไม่เยอะไม่เหมือนในประเทศอเมริกาที่เป็นแบบพวกคาราวานหรือออก อาร์ วี รถทริปนี่จะเห็นบ่อยมาก แถมระระหว่างทางเขาก็จะมี park สำหรับให้รถ อาร์ วี จอดนะคะ นั่นหมายความว่าจะมีที่ให้ทิ้ง ของเสียขยะ มีที่ให้ชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า มีที่ให้พักผ่อนอาจจะแวะทำอาหารหรือว่าจอดใช้ห้องน้ำนะคะ บ้านเราอาจจะมีเขาเรียกว่าจุดพักรถบ้าง แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าอำนวยความสะดวกให้เราได้ขนาดไหนนะคะ เพราะถ้าเราจะมี road trip แบบนี้ก็จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย ปัจจุบันนี้นะคะ คุณผู้ฟังมีรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาก็เหมือนกับว่าทางบ้านเราก็เริ่มมีจุดที่เราจะชาร์จรถไฟฟ้าได้นะคะ อย่างเช่น ไฮเวย์หรือว่ามอเตอร์เวย์ต่างๆก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็อันนี้ก็เห็นอยู่ในไวรัลเหมือนกันนะคะ ว่าเร็วๆนี้เนี่ยมีกลุ่มนักท่องเที่ยววัย แปดสิบ อัพเนี่ยขับรถท่องเที่ยวกันแบบค่ำไหนนอนนั่นนะคะ น่าสนใจมากทีเดียว ซึ่งไม่ถึงกับว่าท่านท่านเหล่านี้จะมีรถ อาร์ วี หรือว่ามีรถ แวนใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นรถเก๋งส่วนตัวกึ่งๆ แต่เป็นรถทริปแน่นอนนะคะ ท่านท่านก็จะแบบว่า อืมจับกลุ่มสลับกันขับรถแล้วก็ไปเที่ยวค่ำไหนนอนนั่นก็คือว่าไม่ได้บุ๊กไม่ได้จอง ที่พักนะคะ เจอที่ไหนสะดวกก็พักผ่อนอาจจะเป็นที่วัดหรืออะไรเงี้ย แล้วในรถก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีอาหารที่จะสามารถที่จะแวะจอดจุดไหนก็ได้ แล้วก็ประกอบอาหารง่ายๆทานกันได้นะคะ นี่ก็เป็นรถทริปที่น่าสนใจค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะลอง plan ดูก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ volunteer travel volunteer V O L U N T E E R ที่แปลว่าอาสาค่ะ จิตอาสา อาสาสมัคร volunteer volunteer travel ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวไปกับกลุ่มอาสาต่างๆนะคะ อย่างเช่นไปสร้างโรงเรียน จริงๆแล้วถ้า ย้อนกลับไปในการเรียนระดับปริญญาตรีจะมีชมรมนะคะ อันนี้ก็คือชมรมจิตอาสานั่นเองนะคะ ให้ชมรมทำกิจกรรม แล้วก็ไปช่วย สร้างโรงเรียน สร้างห้องสมุด ดูแลรักษา สิ่งที่ผุพังทำความสะอาดเป็นต้นนะคะ นี่คือ volunteer travel นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีงบประมาณจากที่ไหนนะคะ แต่ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ บางท่านอาจจะชอบ เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียว คือได้ไปทำประโยชน์ด้วย แล้วก็ เช่นไปสร้างโรงเรียนนะคะ ไปทำฟาร์มหรือว่าแบบนี้นะคะ เรียกว่า volunteer travel ซึ่งก็น่าสนใจค่ะ การท่องเที่ยวแบบต่อมานะคะเขาเรียกว่าอันนี้อันนี้ขออนุญาตบอกเลยว่าเป็นการท่องเที่ยวในฝันของดิฉันมากเลยนะคะเขาเรียกว่า long term slow travel นะคะคืออะไรนั่นก็คือ การท่องเที่ยวที่เราสามารถไปพักผ่อนอยู่ได้หลาย ๆ เดือน หรือว่าอาจจะถึงปีเลยนะคะ ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งคือ long term long term แปลว่าระยะยาว แล้วก็ slow travel slow ที่แปลว่าช้าๆ แบบซึมซับไปเลยนะคะ แล้วก็ travel คือการเดินทาง ก็คือ long term slow travel ก็คือการที่เราไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเลยนะคะ อย่างเช่น เราจะเห็นชาวต่างชาติชาวตะวันตกมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะคะ บางทีมาเช่าบ้านมาเป็นครูจิตอาสาเพื่อหาเงินใช้ไปด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อยู่แบบ ยาวเหมือนกับเป็นบ้านที่สอง แล้วเมื่อถึงเวลาก็กลับบ้านจริงๆของตัวเองที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไม่ใช่ว่ารีบไปรีบกลับ ไม่ใช่ไปได้แค่เจ็ดวันแล้วรีบกลับ หรือว่าไป แค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ คือมีเวลาแล้วก็ไปอยู่เลยนะคะ ชาวชาวตะวันตกทำ long term slow travel ได้เนี่ย เพราะว่าส่วนมากการทำงานของเขาเนี่ยหนึ่งเขาอาจจะทำงานส่วนตัวค่ะคุณผู้ฟัง หรือสอง เมื่อทำงานเมื่อทำงานส่วนตัวนะคะ ก็คือสามารถ work from everywhere คือทำงานจากที่ไหนก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำงานที่เป็น contract นะคะ อย่างเช่น contract แค่ สิบ เดือน แล้วก็อีก สอง เดือน หรือว่า กว่าจะเริ่ม contract ใหม่เขาก็จะมีเวลาหลาย ๆ เดือนนะคะ เขาก็สามารถทำ long term slow travel ได้ ค่าใช้จ่ายก็ได้มาจากการทำงานที่ที่สิบเดือนของปีอะไรเงี้ยนะคะ ในแต่ละปีทำสิบเดือนก็จะได้ค่าใช้จ่ายมาใช้ตรงนี้ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่ตัวเองชอบนะคะ เปลี่ยนประเทศไปเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ซึ่ง ก็หวังว่า เราจะทำแบบนี้ได้บ้างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการท่องเที่ยวแบบที่เรียกว่า the gap year the gap year คือคำว่า gap G A P gap ที่แปลว่าช่องว่างอะค่ะช่องว่างระหว่างปีระหว่างเวลานะคะ อย่างเช่น คุณผู้ฟังบางท่านที่เป็นนักศึกษาเรียนอยู่ปี สี่ หรือว่ากำลังจะจบปริญญาโทเนี่ยนะคะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเรียนจบปั๊บเนี่ยจะไปท่องเที่ยวสักสักปีหนึ่งที่ที่ใดที่หนึ่ง เช่นอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งพอพูดถึง the gap year เนี่ยนะคะ ก็จะรวมไปถึงการท่องเที่ยวแบบที่เราไป work and travel นะคะ อย่างเช่นช่วงปิดเทอม หรือว่าไปเป็น volunteer ไปเป็น พี่เลี้ยง au pair โครงการแบบนี้นะคะนั่นก็คือจบปี สี่ แล้วยังไม่อยากที่จะไปเรียนต่อหรือว่าอยากหางานทำเราใช้ gap year ตรงนี้นะคะ take a break แล้วก็ไปท่องเที่ยวทั่วโลกไปดูโลกความเป็นจริงนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องวางแผนพอสมควรค่ะ การท่องเที่ยวต่อมาก็ ง่ายๆนะคะคือการไปเยี่ยมญาตินะคะ visiting friends or relatives ก็คือการไป หาเรื่องไปเที่ยวไปหาเพื่อนไปหาญาติในที่ต่างๆนะคะ อันนี้ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถไปพักอยู่กับเขาได้ค่ะ การท่องเที่ยวแบบที่นำมาฝากอีกอันคือเอ่อ event travel event travel ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ คุณผู้ฟังเราจะไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ที่อเมริกาสมมตินะคะเขาจะไปทัวร์คอนเสิร์ตเราก็จัดอีเวนต์นี้ไปเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็หรือว่า World Cup หรือว่าโอลิมปิกเป็นต้นนะคะ นี่คือ event travel ก็คือมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเราก็ก็ไปคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะทำอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นไปเที่ยวประเทศอังกฤษในช่วงที่มี ฤดูกาลฟุตบอล การแข่งขันฟุตบอลในประเทศอังกฤษนะคะ แบบสุดท้ายเราวนกลับมาที่ study visit นั่นก็คือ business travel ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น the best thing นะคะ about traveling นะคะ ก็คือว่ามีมีผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ แต่หมายถึงเราต้องไปทำงานด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คืออการท่องเที่ยวแบบต่างๆ ที่จะเป็นไอเดียให้คุณผู้ฟังได้วางแผนสำหรับวันหยุดที่กำลังจะถึงนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รายการภาษาพาไปผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากจะติชมรายการนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อ หก ห้า หนึ่ง สอง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป